ให้สันนิษฐานเลยว่าน้ำผึ้ง มีครับผม เพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นหลัง หลังฤดูฝนบานผมครับผมมัน เนี่ย นี่เพิ่งจะ ออกมาโหนอกดังเต็มเลยครับผม คือปักตั้งข่าวตรงนี้ครับ อ่าช่องนี้ ถึงผึ้งมันจะออกมาเต็มเลยครับผม มาจาก อยู่นอกรังครับ อ่าตามข่าวนี้ก็มีครับผม อ่านี่ครับผม สภาพต้นกลางวันครับผม ของรังนี้ ผึ้งตัวผู้ เริ่มเยอะเลยครับผม นั่นครับผมตัวดำๆบินกาวออกกาวออกนั่น เป็นผึ้งตัวผู้ครับผม เดี๋ยวลองลองหยดเลยครับ ตั้งกรงก็ไม่ได้เลยครับผมเพราะรังมัน สูงครับ เดี๋ยวผมลง จบเลย เออจบเลยจบเลย อันตุ้ย อันตุ้ย อันตุ้ยอะไรวะ จริงเนาะ อัน ตุ้ย โอ้ โห คือตามผมว่าปกเลยกับผม อร่อย อืม ตั้งแต่ที่ ตื่นตัวผม โอ้นักนัก นักยังเลยกับผม คือชงหน้านี่ นักเลยกับผม อร่อย คือร่างนี้นี่ มีโอกาสครับผม คือจะเราจะแยกร่างครับผม ผมว่าน่าจะ นั่งตัวไหมนะว่าเกิดขึ้นมาเลยครับผม กับผมตัว ตัวดำๆครับผม เป็นผึ้งตัวผู้ครับ ตัวผู้หมากแบบนี้นี่ คือผึ้งงานเขา วางแผนจะแยกร่างครับผม ถึงก็จะ สร้าง ลดร่วง โตกว่าครับผมโตกว่า อ่าผึ้งงานครับ รูน้อยร่วงมันจะจะโตครับผม ถึงนางพญาจะไข่ เป็น ผึ้งตัวผู้ครับผม คือไข่โดยไม่ ไม่ต้องใช้น้ำเชื่อครับผม มันจะออกมาเป็นผึ้งตัวผู้ครับ รังนี้ก็เหมือนกันครับผม เหมือนกันเลยครับผม ผึ้งตัวผู้ในบุญไหวนาลังบินกับเขาออกครับ ตอนกลางคืนนี้ จะก็เป็นคุมด้านหน้านี่ครับ ยังมียังมี อีกลังครับผม นี่ เหมือนกันเลย อาการเดียวกันเลยครับผม ถูกจองแต่มี ผึ้งกระอกได้ก็จะ เฝ้าย่ามครับผม โอ้โห เอาลูกหินออกก่อนครับผม โอ้โห โอ้ ผ่านครับผม ผ่าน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  คือแบบนี้นี่ ต้อง ต้องรีบตีวะครับผม เพราะว่าถ้าเขาแยกร่างไปนี่ น้ำหวานจะลดครับผม เพราะว่าเขาจะดูด น้ำหวานไปด้วยครับ มันเลยครับผมมันมัน สภาพกลางวันกับกลางคืน เราผิดกันครับผมไม่เหมือนไม่เหมือนกัน คือกลางคืนนั้นผึ้งก็จะมา โอ้ปากทางเขาลั่ง เยอะครับผม ถึงกลางวันนี้ ตัวผู้จะบินออกวุ่นวายครับ <laughs> นี่บินเข้าออกเข้าออก สองลังนี้ต้อง ต้องจับครับผม ถึงอีกลังนี้นี่ก็ โอ้ นี่ก็บินวุ่นวายจังครับผมโอ้ เหมือนกันทั้งสามลังครับผม ลังนี้เป็นลังสุดท้ายที่ว่าได้เละขึ้นครับ นี่ ตัวผู้กับบินวุ่นวายเหมือนกันเลยครับผม อ่ะ แบบนี้นะไม่ว่าเลยครับผม ต้องจับครับต้องจับ แม่บินวุ่นวาย คือเป็นผึ้งตัวผู้บินวุ่นวายมากเลยครับผม ถึงเลยขึ้นจะยกน้ำหนัก ถือว่า <coughs> ติดเกล็ดครับผม มันมาวะ มันเละมันเละ แม่ ดีเดี๋ยวมาเดินต่อยครับผม ลังนี้ก็ โอ้โอ้โอ้ <coughs> ตามสูตร อย่างที่ผมว่าครับผม คือถ้าผึ้งออกมาโอ้ เต็มทางข่าว แบบนี้ครับผม ให้สันนิษฐานเลยว่าน้ำผึ้ง มีครับผม เพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นหลัง หลังฤดูฝนบานผมครับผมมัน ตอนเดือน กุมภาครับ ถึงช่วงนี้ดอกไม้จะบานเยอะครับ ถึงผึ้งรังไหนแต่ว่าเขา มีใบชอกวันมากๆอันก็จะขยันครับผมคือเก็บน้ำหวานสต็อกไว้สต็อกไว้ครับผม ไว้กินช่วง ดูแล้ง เอ่อ เมษาพฤษภาครับผมมันจะเล่งอยู่ช่วงนึงกัน ปานปานปาน ลังนี้เราเดี๋ยวละขึ้น ก็ สองขวดได้แน่นอนครับน้ำหนัก สองประมาณสองสามขวด ไปครับถอยวะ เสียว <laughs> อ่ะก็ แสดงว่า <coughs> อีกไม่นานครับผม ได้เห็น ได้เห็นคลิปจับผมครับผม ต้องต้องจับครับ ไหวนั่นไม่ได้ พอตายก็แยกร่างไป น้ำผึ้งจะ ลดครับผม คือผึ้ง <coughs> ผึ้งงานที่ อาแยกไปนี่ คือตามนักพยาตัว ไม่หนีไป ก็จะรุดน้ำหวานไปด้วยครับผม ลังนี้ก็ น้ำหนักคืนครับผม ผ่าน อ่ะเดี๋ยวรอ <coughs> รุ่นกับผม ในสามลังนี้แต่แล้วว่า จะ จับลังไหนก่อนกับผม <coughs> แต่ว่าน่าจะ จับใช้ค้อนวาครับผม คือว่าจับแบบวิธีธรรมชาติ คือไหว สัก สองร่วงสามร่วงครับผม ไหวร่วงแต่ว่า เอ่อ ตัวอ่อนของผึ้งผึ้งงานมากๆครับผม คือไหว ก็จะยุดโตครับผม เอ๊ะหุ่นไหวเลยครับ ตรงตัวโพนี่ออกไป เขาออกเขาออกเยอะเลยครับผม อ่าไปครับผม รอลุ้นรอลุ้น